ผลการดำเนินงานตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน อำเภอเคียนซาได้ดำเนินโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยนาย Santi Boonrod นายอำเภอเคียนซาได้เล็งเห็นถึงปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ที่บางพื้นที่ลำห้วยไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้ จึงพิจารณาจะทำฝาย ให้ได้ตามเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย ฝายในพื้นที่อำเภอเคียนซาเพื่อบรรเทา และแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้ รับการตอบรับในพื้นที่เป็นอย่างดี พร้อมบูรณาการผ่านการทำงานร่วมกัน กับเจ็ดภาคี ในการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งผลดำเนินการในลำดับต่อไปคือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างบ้านนี้มีรัก ก็ปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกันในพื้นที่ที่มีการสร้างฝาย พร้อมกันนี้อำเภอมีความคาดหวังว่าจะเกิดการบูรณาการอย่างยั่งยืน จากการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องในพื้นที่ ผลการดำเนินงานตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา อำเภอเคียนซาได้พิจารณาดำเนินการตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ตามเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้าน เจ็ด ข้อ และอำเภอเคียนซาได้พิจารณาคัดเลือก ให้ตำบลเขาตอกเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ซึ่งตำบลเขาตอกมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิต ในด้านความสามัคคีมีความเสียสละจิตอาสาการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในทุกช่วงวัยสามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันพร้อมรับมือกับสิ่งที่มากระทบ ทั้งนี้ผลดำเนินการดังกล่าวก็ล้วนมาจากการยึดหลักการทำงาน Change for Good ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ผลการดำเนินงานการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยระบบไทย คิว เอ็ม นาย Santi Boonrod นายอำเภอเคียนซาได้มอบหมายให้ผู้นำและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม เป็นผู้นำเข้าข้อมูลการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกก่อช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยระบบไทย คิว เอ็ม และอำเภอนำข้อมูลดังกล่าว ใช้ในการแก้ไขปัญหาเช่นปัญหาสภาพบ้านชำรุดทรุดโทรม อำเภอเคียนซาก็ได้ดำเนินการของงบประมาณจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาและนอกจากนั้นนาย Santi Boonrod นายอำเภอเคียนซาได้ขอสนับสนุนงบประมาณจากสถานคุ้มครอง และพัฒนาอาชีพภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่คนละ สามพัน บาทจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนรวมเป็นเงิน สามแสนหกหมื่น บาท และได้นำกลุ่มเปราะบางในพื้นที่มาพัฒนาอาชีพเพื่อให้กลุ่มเปราะบางเหล่านี้ได้มีอาชีพสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้
นะครับความเป็นจิตอาสานี่คือทำไงก็คือ เมื่อเกิดภัย หรือเกิดปัญหาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ไม่สูญเสีย เรามีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันนั่นก็คือการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐพอเพียง นะครับ มันจะสอดรับทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เป็น พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่พระองค์ท่าน ได้กล่าวว่าคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขนะครับแก้ไขสิ่งผิดสืบสานพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐพอเพียง นั่นนี่คือถือว่าพวกเราได้สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน นะครับ